สวัสดีค่ะทุกคน Nuchy Yoga ค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยนุชก็จะชวนทุกคนมายืดท่าโยคะแก้ปวดเอวหลังล่างนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดท้องน้อยสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากท่าเด็กก่อนเลยนะคะ หรือว่าท่าชายโพสนะคะ มาเริ่มจากนั่งปลายเสื่อนะคะ นุชจะนั่งทับส้นเท้านะคะ แบบนี้เนาะหลังตรงนะคะ แล้วก็พับตัวลงไปหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกพับตัวลงไป ค่ะ สู่ท่าชายโพสนะคะ ค้างท่านี้ไว้สักสามลมหายใจนะคะ ครบลมหายใจแล้วก็ยืดตัวขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเปิดแขนนะคะ ยกขึ้นไปจากด้านข้าง ขึ้นไปประกบกันด้านบน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดแขนลง กางแขนค้างไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เอามือขวาของเราวางที่พื้นด้านข้าง เหยียดแขนตรงนะคะ แขนซ้ายนะคะหายใจเข้าหายใจออกโยกมาทางด้านขวา พยายามยกอกเปิดไหล่นะคะ ไม่งอตัวมาด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วก็มองตรงไปด้านบน สามลมหายใจยาวๆค่ะ ทีนี้หายใจเข้ากางแขนขึ้นกลับมาค่ะ หายใจออกโยกไปอีกข้างหนึ่ง อย่าลืมบิดฝ่ามือนะคะ เหยียดแขนตรงไปด้านซ้าย ค้างไว้ สามลมหายใจ มองตรงตาม ด้านบนนะคะ ครบลมหายใจแล้ว หายใจเข้ากางแขนกลับมาค่ะ หายใจออกลดแขนลงผ่อนคลายค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเอามือไปประสานกันด้านหลังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็เปิดข้อศอกไปตรงๆแบบนี้นะคะ ทีนี้หายใจเข้าค่ะ แอนหลัง แล้วก็พยายามดันศีรษะ ไปด้านหลังพร้อมกับมองตรงไปด้านบน หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกพับเก็บคอนะคะ แล้วก็โก่งหลังค่ะ เราจะไปต่ออีกสองรอบนะคะ หายใจเข้า กลับไปท่าเดิมค่ะ หายใจออกโก่งหลังค่ะ พับเก็บศีรษะ หายใจเข้ารอบสุดท้ายค่ะ แล้วก็หายใจออกค่ะ หายใจเข้าเหยียดหลังตรงกลับมาค่ะ หายใจออกลดแขนลงวางด้านข้างสะโพกค่ะ เราจะไปต่อท่าต่อไปให้ทุกคนยกสะโพกขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินมือวางด้านหน้านะคะ พยายามกางมือทั้งหมดนะคะ กางนิ้วมือทั้งหมดนะคะ ให้กว้างนะคะ แล้วก็ช่วงเข่านะคะ ให้ตรงกับช่วงสะโพกเนาะ มือก็ตรงกับช่วงหัวไหล่นะคะ อ่า หนูเช็คท่าแป๊บนึงนะ จากนั้นนะคะ เราจะไปต่อกันท่าแคทคาวค่ะ ให้ทุกคนหายใจเข้าแอนหลัง ดันสะโพกไปด้านหลัง เงยหน้าขึ้นนะคะ มองตรงไปด้านบน หายใจเข้าลึกๆ เราจะไม่งอไหล่แบบนี้นะคะ พยายามยืดไหล่ขึ้น แขนตรงค่ะ หายใจออกเก็บสะโพกกลับมานะคะ พับเก็บศีรษะมองตรงตามหน้าท้องได้นะคะ ไปที่หน้าท้องได้ หายใจเข้าค่ะ แอนหลัง มองตรงไปด้านบน หายใจออกเก็บสะโพกโก่งหลัง พับเก็บศีรษะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเหมือนเดิม มองตรงตามด้านบน หายใจออกพับศีรษะเก็บสะโพกโก่งหลังขึ้นมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าแอนหลังค่ะ มองตรงตามด้านบน หายใจออกโก่งหลังขึ้นมาเก็บสะโพก พับศีรษะค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หลังตรงกลับมานะคะ จากนั้นเราจะค้างสะโพกไว้เหมือนเดิม เดินมือไปด้านหน้าทำมุม สี่สิบห้า องศา ช่วงนะคะ เท่ากับหัวไหล่เหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกกดหลังกดหน้าอกลงไป ค้างสะโพกไว้นะคะ ข้างวางลงกับพื้นค่ะ หายใจเข้าออกยาวๆ สามลมหายใจค่ะ ทีนี้หายใจเข้ายืดขึ้น หายใจออก ถอยมือกลับมาวางที่เดิม วางที่เดิมนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนยกแขนซ้ายไปด้านข้างค่ะ ขึ้นตรงไปด้านบน มองตรงตามไปนิ้วมือนะคะ หายใจเข้าออกอีกสามลมหายใจค่ะ ครบลมหายใจแล้วทีนี้หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกลดแขนลง เอาไปวางด้านขวานะคะ ให้ไหล่ซ้ายชิดติดกับเสื่อนะ แล้วก็แขนขวาเหยียดตรงไปด้านหน้า พยายามมองตรงตามด้านบนนะคะ มองตรงสอดไปที่ใต้รักแร้นะ ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ ครบลมหายใจแล้วก็ ถอยมือขวากลับค่ะ พยายามยกตัวขึ้นมากลับไปสู่ท่าเดิมนะคะ ไปต่อกันอีกข้างนึงนะคะ เปิดแขนขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกขึ้นไป มองตรงไปด้านบนอีกสามลมหายใจค่ะ ครบลมหายใจแล้วก็ลดแขนขวาลง เอาไปวางด้านซ้าย ไหล่ขวาชิดติดกับเสื่อนะคะ แขนซ้ายเหยียดตรงไปด้านหน้า มองลอด ใต้แขนเรานะคะ หายใจเข้าออกอีกสามลมหายใจค่ะ ทีนี้ ถอยมือซ้ายกลับค่ะ พยายามดันลำตัวขึ้นมากลับมาสู่ท่าเดิมนะคะ เราจะไปต่อกันท่าต่อไปให้ทุกคนเดินมือไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกกดสะโพกลงไปด้านหน้าตรงๆนะคะ แล้วก็พยายามใช้ แรงจากข้อมือนะคะ ยืดไหล่ ด้านหลัง ไปด้านหลังค่ะ พยายามแบบไม่ห่อไหล่แบบนี้นะคะ พยายามแบบ ยืดให้ตรงนะคะ หายใจออกค่ะ ค้างไว้อีกสามลมหายใจสู่ท่าโคบรานะคะ ลดลมหายใจแล้วก็ลดลำตัวลงวางกับพื้นนะคะ ทีนี้เราจะถอยมือ ไปวางข้างๆหน้าอกนะคะ ไม่ต้องถอยเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะปวดหลังเอาเนาะ ทีนี้หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้น รั้งแขนให้ตึงตรง หายใจออกมองตรงตามด้านบน สู่ท่าโคบราอีกครั้งนะคะ สามลมหายใจยาวๆค่ะ จากนั้นยกสะโพกขึ้นค้างไว้ค่ะ เดินมือไปด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกกดหลังกดหน้าอกลงไปค่ะ ค้างไว้อีกสามลมหายใจค่ะ ทีนี้ยืดตัวกลับมาเมื่อครบลมหายใจแล้ว เดินมือกลับค่ะ ปลายเท้าแตะพื้นค่ะ ยกเข่าขึ้นมา แล้วก็ให้ช่วงเท้าเท่ากับช่วงสะโพกหรือว่าหัวไหล่นะคะ เดินมือไปข้างหน้าเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะคะ กดหลังกดหน้าอกลงไปสู่ท่า downward facing dog ใครที่ไม่ไหวนะ เดินมือไปข้างหน้าอีกค่ะ แล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นได้นะคะ สำหรับคนที่ เส้นขาหลังยังตึงมากนะคะ ก็เอาเท่าที่ไหวนะคะ ทีนี้ค้างไว้อีกสามลมหายใจลึกๆค่ะทีนี้ลดเข่าลงวางกับพื้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออก เท้าราบลงกับพื้น กดสะโพกลงสู่ท่าชายโพสหรือว่าท่าเด็กนะคะ ค้างไว้อีกสามลมหายใจค่ะทีนี้ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ ปลายเท้าแตะพื้นเหมือนเดิม หัวเข่ายกขึ้นค่ะ เราจะไปสู่ท่า downward facing dog อีกรอบนึงนะคะ ฝ่าเท้าชิดติดกับพื้น หายใจเข้าหายใจออกกดหน้าอก กดหลังลงไป ทำตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะทีนี้ลดเข่าลงวางกับพื้น เท้าวางราบกับพื้น หายใจเข้าหายใจออกกลับสู่ท่าเด็กอีกรอบหนึ่งค่ะท่าต่อไปนะคะ ให้ทุกคนยกสะโพกขึ้นมาพร้อมกับโก่งหลังค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจออกดันสะโพก ลดสะโพกลงด้านหน้า ยกอกเปิดไหล่สู่ท่าโคบรา ถ้าใครทำท่านี้ไม่ไหวนะคะ ให้เดินมือไปข้างหน้าอีกได้ค่ะ โก่งหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก กดสะโพกลง กดเอวลงไป ยกอกเปิดไหล่ มองตรงไปข้างบนสู่ท่าโคบราค่ะ หนูขออนุญาตขยับนะคะ เพราะว่าตกขอบเสื่อแล้ว <laughs> นะคะ ค้างไว้อีกสามลมหายใจยาวๆค่ะ ทีนี้ ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ ดันสะโพกไปข้างหลัง เหมือนจะนั่งนะคะ แต่ไม่นั่ง แล้วก็หายใจเข้าโก่งหลังขึ้นมา หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าสู่ท่าโคบราเหมือนเดิม ยกอกเปิดไหล่ มองตรงตามด้านบนค่ะ ค้างไว้อีกสามลมหายใจนะคะ ไปต่ออีกรอบนึงนะคะ ยกสะโพกขึ้น ไม่ลดลงวางนะ หายใจเข้าโก่งหลังขึ้นมา พับเก็บศีรษะ หายใจออกดันสะโพกลงไปด้านหน้า ยกอกเปิดไหล่ มองตรงไปด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ยกสะโพกขึ้นค้างไว้ค่ะ ทำมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้ แล้วก็เดินมือไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตรง วางมือเป็นวางนิ้วมือนะคะ กางนิ้วให้หมดทั้งห้านิ้วนะคะ แตะพื้น หายใจเข้า หายใจออกกดหลัง กดหน้าอกลงค่ะ ค้างไว้สามลมหายใจนะคะ ใช้ศีรษะวางที่เสื่อได้นะคะ ใครที่ วางคางไม่ไหวแบบนี้นะคะ ก็ใช้ศีรษะวางได้เลยนะ จากนั้นยืดขึ้นมาเมื่อครบสามลมหายใจเดินมือถอยกลับนะคะท่าต่อไปนะคะ เราจะ กดสะโพกลงนะคะ ไปสู่ท่านั่งเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะ ขยับมาตรงกลางให้เพื่อนๆเห็น นะคะ จะได้เห็นกันชัดเนาะ ทีนี้เอามือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หงายฝ่ามือไปด้านหน้าเหยียดแขนตรงค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นตรงไปด้านบน ค้างไว้สามลมหายใจค่ะ ครบลมหายใจแล้วก็ค้างแขนไว้นะคะ ทีนี้หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกโยกไปทางด้านขวาของเพื่อนๆ เหยียดหลังตรงนะคะ แขนตรง มองตรงตามด้านบน หายใจเข้ายืดกลับมาค่ะ หายใจออกโยกไปด้านซ้าย มองตรงตามด้านบน หายใจเข้ายืดกลับมาค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ หายใจออกโยกไปอีกข้างหนึ่งค่ะ หายใจเข้าโยกกลับมา หายใจออกลดแขนลงนะคะ ทีนี้เอามือไปวางที่หัวเข่านะคะ เราจะแอนหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ มองตรงตาม มองไปด้านหน้าได้นะคะ หายใจออกโก่งหลังพับเก็บศีรษะค่ะ หายใจเข้าค่ะ เราจะไปต่ออีกสองรอบนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ทีนี้ยืดหลังตรง หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เราจะเดินมือไปด้านหน้า เอามือไปวางข้างหน้านะคะ แล้วก็ ถอยเข่าเล็กน้อยนะคะ ปลายเท้าชิดแตะพื้น ยก ยกหัวเข่ายกสะโพกขึ้นนะคะ สู่ท่า downward facing dog นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกดันหน้าอกดันหลังลงไป ค้างไว้อีกสามลมหายใจยาวๆค่ะ เสร็จแล้วก็ วางเข่าลงนะคะ เท้าราบลงกับพื้น พับตัวสู่ท่าชายโพสค่ะ สามลมหายใจนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครบลมหายใจแล้วก็ยืดตัวขึ้นกลับมานะคะ ก็จบแล้วนะคะ เป็นท่ายืดง่ายๆที่เอ่อนุชจะไม่ฝึกหนักนะคะ ช่วงที่มีประจำเดือนมาก็จะฝึกง่ายๆ ยืดง่ายๆ เอาแค่ เส้นที่มันตึงที่มันปวดช่วงเอวช่วงหลังล่างเนี่ยให้มันคลายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องน้อยได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกกันนะคะ มันก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ เรายืดเหยียดร่างกายเล็กน้อยเพื่ออาสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราไม่เครียดในช่วงที่ประจำเดือนมาด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนุชฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เรามาฝึกโยคะด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นุชไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ